ครับ สวัสดีครับ ที่นี่สำนักงานการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานนครนายก พวกเราชาวทททนครนายกก็มีประมาณ 7-8 คนด้วยกัน วันนี้ก็ถือเป็นวัน Sport Day ของสำนักงาน เพราะว่าหลังจะ4โมงแล้วครับถือโอกาสที่จะต้องออกกำลังกายกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกันสักเท่าไหร่ เราก็มีนโยบายว่าออกกำลังกายสักอาทิตย์ละครั้งหรือ 2 ครั้งก็อยากจะเชิญชวนมาออกกำลังกายกันนะครับ เพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรงเอาไว้สู้ภัยโควิด เราจะได้รอดไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนครนายกหรือเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็ดีนะครับ อยากจะเชิญชวนที่มีฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อย 1 เข็มหรือ 2 เข็มก็มาเชิญมาปั่นนครนายกได้ เพราะนครนายกเป็น outdoor destination ที่รอคอยท่านอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะออกกันชิวๆประมาณสัก 30-40 กิโลนะครับ ก็มีประมาณสัก 6-7 คน แล้วก็ไปตาม New Normal นะครับ ขอบคุณมากครับ ยินดีนะครับ สวัสดีครับ นี่เป็นที่พักผ่อนอีกแห่งหนึ่งของ นักปั่นนักวิ่งทั้งหลายแหละเป็นรูทที่น่าสนใจอีกรูทหนึ่งเราจะเห็นได้ว่า ทางหลังผมเนี่ยก็คือเส้นทางของมรดกโลกก็คือเส้นทางเขาใหญ่เลยเป็นอ่างขอบอ่างเก็บน้ำคลองกลาง ซึ่งขึ้นไปแล้วจะสวยมาก นี่เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดนครนายกที่มีพื้นที่ที่ติด เขาใหญ่เลย เราเรียกว่าอ่างเก็บน้ำคลองกลางนะครับ แล้วน่าสนใจมากแล้วที่สำคัญก็คือบรรยากาศมัน บนเนี้ย ผมเชื่อว่าคำว่าโอโซนดีๆ มีที่ไหน ผมว่าที่นี่แหละคือของที่จังหวัดนครนายก เพราะฉะนั้นท่านอยากให้ท่านมาแบบพักผ่อน มาคลายเครียดหลังจากสถานการณ์โควิดเสร็จแล้วอะไรอะไรก็ตามเพราะช่วงนี้ยังปิดอยู่ แต่เราอยากจะบอกว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่มีโอโซนและอากาศดีที่สุด เรามารักษาปอดกันสูดลึกๆที่นี่ผมเชื่อว่าน่าจะช่วยให้ร่างกายท่านสดชื่นได้ เพราะฉะนั้นก็ เสร็จโควิดแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำคลองกลางของจังหวัดนครนายกครับ